กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ NTteam TV ซึ่งในวันนี้เอ้ยอย่าเพิ่งให้ดูก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่นปลากัวหนึ่งร้อยด่าน หนึ่งร้อยด่านจริงๆนะครับแมปมันบอก ดูนู่นมีเยอะมาก นี่ยังไม่หมดนะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นของผม นะครับ ชมคลิปกันเลย อ่ะ ดูชัดๆอีกที นี้สตาร์ทใช่ไหม ไปดูก่อนนะ อ่านออกอ่านไปนะครับ ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ไปเลย ลงหลุมได้เหรอ นี่ไงแล้ว โอ้โห เราจะสปีดรัน โอ้ย เอ้ยไม่เจ็บ เช็คพอยต์ก่อน ชึบ อืม ทางไหนเนี่ย ทางนี้สินะ ชึบ ชึบ โดดไปทางไหนอะ ก็จะมาพูดกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือ อ้าว ยังไม่ทันได้โดดเลย คือได้แล้ว ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้สิ ชึบ ชึบ พัก หนึ่ง พักวันบล็อกก่อน แล้วมาเล่นอีกกระโดดนี้ ทำไมรู้สึกไม่สับด้วยได้คนเลยล่ะ เฮ้ยชึบ โอ้ลาวาเลยเหรอ เออ จะตกลงไปนะ เดี๋ยวตูดไหม ต้องกระโดดตรงนี้อีกเหรอ ก็ ไปตรงไหนต่อ เอ้า ทำไมขึ้นไม่ได้อะ แล้วก็โดดตรงไหนต่อ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อุ้ย อ่าฮ่า เวลหกแล้วแป๊บเดียวเอง ชึบ มีตั้งร้อยด่าน เพิ่งถึงด่านหกแล้วดีใจโอ้โหตก ก็ จะอาจจะมีการตัด ข้ามด่านนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยหรอกข้ามด่านเยอะโอ้โหแหละแมปแมปมาโดด โอเคก็ พูดเรื่องอะไรกันดีเนี่ย ฮะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ ฮึบ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นทุกด่านนะครับที่ผมเล่นนะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยเรื่องนี้มันเยอะเกินอ่ะ ชื่อ อันนี้ สิบอันแรกผมจะอ่านให้ดูเลยส่วนส่วนที่เหลือก็อาจจะเห็นบางด่านนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไป นะครับ อ่าโอเคถึงด่านสิบแล้ว เออ แล้วขึ้นตรงไหนเนี่ยตรงนู้นใช่ไหม จะให้รถก็ไม่ลดอะบอกเลย ดีนะมันไม่ตายล่ะ ทำไมไม่ทำเช็คไว้เลยล่ะ
หนึ่งคน ได้ตามเธอไปเหรอ
อืมด่านนี้มันข้ามยังไงเนี่ย
เอาให้ผมเป็นเสือบ่ เป็นแล้ว
ไม่มีบล็อกล่องหนนะ
เอามา
แล้วข้ามยังไงเนี่ย เออ กระโดดสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ด้วย
เสือเลขที
แล้วมัน
ได้บัตร
อ้าวเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนมัน ต้องข้ามตรงไหน
เป็น
แล้วปุ่มนี้ก็ปุ่มอะไร
เอากัน เออแสดง
เดี๋ยวปุ่มอะไรอ่ะ
ห้าสามหนึ่ง
ปุ่มอะไร ปุ่มอะไรเนี่ย
ว้าย
ไม่ต้องไปสนใจเสียงพวกนั้นนะครับไอ้พวกนั้นกำลังเล่น Free Fire กันอยู่นะผมไม่ได้เล่นหรอก
ลูกตาทำไมเห็นไอ้ทำนี่ ไอ้เหี้ยได้ หาเราออกกัน ออก
อ่ะจะข้ามไปตรงไหนต่อเนี่ย โอ้ยมันเนี่ย มันข้ามไม่ได้ ผมรู้แหละไอ้นี้คือจะมี แทบ
โอ้
บอกแล้วเสียงเงียบๆดี
ไอ้เล่นเอาไว้คนสำคัญแบบ
เงียบๆหน่อยนิดนึง
เออเออจีบนะ แย่คนสำคัญเออ
โอ้โห มี
เราก็ชม
มี
วาย
โอเค โอ้ยไม่มีหูฟัง ก็อย่างเงี้ย เห็นไหม เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าตรงนี้ลองมาดูดูซิบล็อกขาวๆเนี่ย บล็อกขาวๆใช่ไหม โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วมันอยู่ตรงไหน ไม่มีเลย ข้ามไม่ได้เลยด่านสิบเอ็ด เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว อันแน่ผมเห็นแล้วผมว่าแล้ว มันเข้าไม่ทันอะ เดี๋ยว yes เรียบร้อยด่านที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสองวู้จะจะข้ามด่านนี้ได้ โคตรอันนั้นคืองงจริงนะครับ ด่านน้ำแข็งมีเสียงไฟไฟอะไรวะ ใครมาจุดไฟแถวนี้วะ โดดออกกระโดดไม่ติดหาปุ่มกระโดดไม่เจอ ใช่ไหม ใช่ไหม จะทำเป็น อี พี อี พี ไหมหรือยังไง อี พี ละยี่สิบห้าด่านอะเดี๋ยวไปนะ เอาแบบนั้นไหม หรือเอาทีเดียวหมดเลย ไม่ เอาทำเป็น อี พี ดีกว่า ทำเป็น อี พี ดีกว่า งั้นอะ ส่วนนี่ด่านไฟ ร้อนแรง ต้น มันคือต้นงิ้วกระทะทองแดง มันคือต้นงิ้วกระทะทองแดง เออ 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 โอ๊ย โอ๊ย ร้อน ร้อนอยากกับลงนรก โอเค ไฟดับแล้ว ฮึบ อ้าว ไม่ได้ เฮ้ย อ่า ขึ้นได้แล้ว โอ้ย อย่าทำให้เสียวหน่อยเอ้ย ขี้เกียจโดดไว้ เฮ้ย อุ้ย เกือบแล้ว เมื่อกี้นี้ เกือบแล้ว ด่านนี้น่าจะชิวๆ ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็ ข้ามๆไปก่อนเนาะ อัดเลยแล้วกันทำเป็น อี พี อี พี แล้ว อันนี้ด่านที่เท่าไหร่วะ สิบห้า จะทำเป็นทีละยี่สิบห้า ทีละยี่สิบห้านะครับผม จนครบหนึ่งร้อย กว่านะครับ อ้าว ให้กระโดดครับ โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว ต้องกระโดดข้ามไปตรงออก ไม่ ต้อง อะไรเนี่ย เขาเรียกว่า เออ อะไรวะ ลืมชื่อ เล่นตั้งนานลืมชื่อ อ๋อ เบ็ด อัน ไม่ใช่ เอเมอรัล โอ้ย ด่านนี้ยาก โดนงิ้ว ทุกคนว่าเราดู ดูให้จบนะ ผมไม่ข้ามหรอก เดี๋ยวผมจะไปเช็คดูก่อนว่าผมข้ามด่านไหน กระโดดไม่ได้สักทีเลยปะโถเอ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวตกอีก โอ้โห ยังพูดไม่ทันนะครับ คำ ขาดคำเลย ตกอีกแล้ว อบเร็วขึ้นได้ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ได้โดดใหม่เลย ไม่ได้ ฮึบ โอ้โห เสียงทอดไข่ ดังสนั่นลั่นหูเลย ถ้ามีเสียง เอ้ย ดึกกวาดหรือเปล่าเนี่ย เออ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอ ขออภัยกันด้วยนะครับผม ฮึบ อุ้ย ไม่รู้ว่าจะกระโดดได้หรือเปล่านะ ฮึบ อึบ easy ทีนี้ ฮึบ easy ว้าอะ นี่มันด่านอะไรวะเนี่ย ฮึบ โอ้โห ทำไมโอ้โหด่านยากกระดาษสิบหกอีกอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวด่านเท่าไหร่วะ ห้าสิบเจ็ดแหละเออทำไมยากจังวะ ผมไม่น่ารอดนะ ไม่น่ารอดถึงด่านร้อยอ่ะโอ้ยตก ฮึบ โอ้โห ฮึบ เดี๋ยวไกลผมจะโดดแบบนี้เลยนะมันยากมากเลย ผ่านเว้ยด่านที่สิบแปดแล้ว ด่านที่สิบแปดง่ายๆครับผมเออ ไม่เป็นไรผมชอบปีนป่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถนัดอยู่แล้วไปแบบเรื่อยเร็วครับด่านพวกนี้มันไม่มีอะไรมากหรอก โอ้ย อ๋อรู้แล้ว ฮึบ นะมันต้องทำอันนี้ ทำแบบนั้นมันไม่ได้ จุ๊บ ฮึบเอ้ยไปเลยกระโดดไม่ได้เอ้ย ใครว่าพูดว่าง่ายนะ ใครว่าพูดแบบ ง่ายว่าเอ้ยเอ้ยนี่ไงได้ละ ฉันเกลียดแก ไอ้บันได ชึบอ่ะ จะผ่านก็ไม่ผ่านเนาะโอ้โห อะไรเนี่ย ฮึบนี่ได้แล้วอันนี้คืออะไรอย่างที่ยี่สิบเขาวงกต ไม่ชอบเลย อ้าว จริงด้วย จะต้องข้ามไปทางไหน อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เอากูวิ่งสิ กด เอาเอ้ยกดขึ้นเลย อ่าเราไปทางไหนต่อ ฮะ ให้วิ่งเรื่อยเดียวเลยเหรอ ได้ เอ้ย ไม่ทันละ เอ้ย ทำไมมันยากจังเลย วิ่ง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 โอ้โหอีกนิดเดียว อ้าทำไมผมไม่วิ่งต่ออ่ะ ผมรู้แล้วต้องวิ่งไปทางไหนแล้วก็เฉียงทางไหน ปึ๊บแล้วก็ผ่านแล้วโอ้จะกจะผ่านด่านที่ยี่สิบเอ็ด นี่มาด่านเชี่ยเลยวะนี่ ปึ๊บ ความหนืด อ่ะเฮ้ย โอ้โหหนืดอีก ไอ้สลามนี่ได้อยู่ ฮึบ อึบ แบบหนืดจริงๆอ่ะ คือมันต้องกะระยะดีๆอ่ะ ฮึบโอเค ฮึบโอเคอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่แล้วก็โอ้โห เชี่ยเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ ทางนู้นหรือ ทางไอ้เดี๋ยวไปทางนี้ดู ฮึบ เอ้ยโอ้โห มันต้องโดดไปทางไหนเนี่ย เริ่มแล้วนะ ฮึบ มันจะเริ่มแล้วนะ ไอ้ด่านนี้โคตรยากเลย ผมรู้แล้ว ไปทางไหน อ่ะ มันต้องเกาะตรงโน้นแล้วก็โดดไปตรงนี้ไม่หรือเปล่าหรือเปล่า โอเค เอ้ย เอาเมื่อกี้ได้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว ด่านนี้มันยากอ่ะ คือมันหนืดมันกะยากอะ หนืดหนืดแบบหนืดแบบหนืดเท่าใยแมงมุมเลยอันเนี้ย ก็ว่าได้นะ ไม่เท่าหรอกคือมันเกือบเท่า ฮึบ เห็นไหม มาถึงแล้ว ข้ามไปตรงนี้ก่อนแล้วก็กระโดดโอเคได้แล้ว อ้าวเห็นไหมมันกระโดดไม่ได้มันกระโดดยังไงเนี่ยหรือมันยังไง หรือไอ้พวกตรงกำแพงไม่เกี่ยว ฮึบ เอายังไงทีนี้เดี๋ยวขอกระโดดไปถึงขั้นสูงก่อน ไอ้ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ด่านที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวโคตรยากเลยกระโดดไปแบบโอ้โหดูดูดู กระโดดไปสิบสิบ สามสิบรอบแล้วเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย ฮึบ โอเคถึงแล้ว ผมจะเอายังไงดี อ๋อ ฮึบ นี่ไง ฮึบ โอ้ยเดี๋ยวกันสิพาน ด่านยี่สิบสองแล้วโอ้โห
ไม่ได้ที่ปืน
บอกมันมีขนาด
ใส่แต่งที่สุดสาย
อันนี้ด่าน อยู่ในนรกที่มัน มีชื่อว่า ไบโอมอะไรวะ
ไอ้ดีมไอ้ผลสิบอลได้การกินปืนลายได้ผลอีก
โซแซน
เนสกินไอ้ผลใหญ่การมันกูไม่ดู นี่
นี่ผมอันนี้ด่านที่มีชื่อว่าโซแซนนะครับเป็นอยู่ในที่นรกเนาะแล้วก็จะ มาละ แล้วก็จะมันจะมี skeleton กับ ghast เยอะเกิดเยอะมากนะครับผม ใช้ biome แล้วนะ โอ้โห ทำไมมันต้องอืดอืดด้วยอ่ะ โอ้ย อึ๊บโอ้ยกระโดดยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอเล่นก่อน ฮึบเออด่านนี้มันไม่ค่อยยากที่นะ เออโอโอโอ อ้า ฮึบ ฮึบโอ้ย ฮึบโอ้ย กระโดดยากจังเลยใครมาสร้างแบบว่าเนี่ย นานที่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสามเองโอ้โหมันก็ไม่ก็ยากเกี่ยววะฮะ เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันยากกับเพื่อนแล้วเนี่ยเห็นไหมมันผมกระโดดเนี่ยรีบกระโดดกันไป ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไม่ผ่านเลยโอ้โห ก็ไม่ได้ไปกระโดดใหม่ดูดูดู นี่ทำไมถึงกระโดดได้ทีนี้ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะพยายามกระโดดแล้วกันนะครับผม ถึงด่านยี่สิบห้าแล้วผมก็ได้จบคลิปแล้วผมก็จะได้ นอนพักผ่อน หย่อนใจ ทำไมผมต้องชอบทำไมผมชอบกดมาตรงนี้วะ ฮึบ ฮึบโอ้ยเห็นไหมชอบกระโดดตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรผมจะพยายามกระโดดต่อไปแล้วกันนะครับ ฮึบ อ้าว นี่อยู่ตรงนี้ได้แล้วผมจะกระโดดไปตรงนู้นนะ เฮ้ยลูกผมเจอ yes easy game ทีนี้ก็ เรียบร้อย เออยังสิ ตรงนู้นนี่เอ้ยผมทำไมผมไม่อยู่ตรงนี้วะ ฮึบ กระโดดใหม่เลยอะไรวะเนี่ย โอเคกลับมาแล้ว กระโดด พาไปสิบก็รอด ออกเมื่อกี้นี้ แล้วก็ผ่านไปที่เรียบร้อยด่านที่สี่สิบยี่สิบสี่ โอ้โห หาทางขึ้นก่อนทางขึ้นอยู่ไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ อ้ายผมว่านะโอ้โหได้สูงจัดเลย ฮึบ ฮึบ ผมเคยกะว่าจะแมปหนึ่งอยู่นะ น่าจะมีอะไรขั้นอาชีพ หนึ่งบอ ฮะ ขี้เกียจกระโดดนะเฟ้ยเดี๋ยวต้องตั้งสติก่อน ฮึบ
โอ้ยรถไม่ได้บ้า
ฮึบ มันต้องกระโดดยังไงอะ ผมกระโดดไปได้แสดงว่าผม สามารถผ่านตรงนี้ได้ เดี๋ยว ผมว่าต้องทำแบบนี้ อึ๊บ เอ้ายังไม่ทันได้กระโดดเลย ตกก่อนแหละ ผมจะลองดู ฮึบ มันมีสูตรหนึ่งอยู่นะ คือแบบ ผมเคยทำ ผมเคยทำอยู่แต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็คือ สามารถวิ่งบล็อกต่อบล็อกได้ คือแบบวิ่งทะลุเลย อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูกัน มาแล้ว ไหนลองดูสิ ฮึบ อ่า <laughs> ผมบอกแล้ว มันข้ามได้ สบายแล้ว เองมาแต่ไหน เกมประกันไฟฟ้าข้า ข้าจะไม่ยอมเกแล้วไปตรงไหนต่อ ตรงรู yes ฐานที่ยี่สิบห้าแล้วครับ อุ้ย อุ้ยชิบหายแล้ว อันนี้ ยากเลย มีเวลาคิดน้อย ผมต้องกระโดดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ตรงนี้แป๊บนึงแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเริ่ม ฮึบ มันหยุดแป๊บหนึ่งไม่ได้อะ เพราะหนึ่งนะด่านยี่สิบห้า ทำไมเจ้าช่างหยาบคายกับใครแบบนี้ ฮะ ลองใจเย็นๆกระโดดดูสิ เฮ้ย ปึ๊บ ชึบ ไอ้นี่ต้องวิ่ง ไอ้นี่ต้องวิ่ง อ๋อ รู้แล้ว เริ่มรู้สเต็ปแล้ว รอก่อน รอก่อน ฮึบ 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 โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เสียแวะเลย นี่ เรียบร้อย ถึงวันที่ยี่สิบหกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ แล้ว อี พี หน้าจะมาเล่นด่านที่ยี่สิบหกต่อนะครับ บาย